เด็กนี่คือยังไงคะอาจารย์สำคัญยังไง
ก็จริงๆคอร์สเด็กเนี่ย เราก็เห็นเด็กนั่งเล่นเกมกันเยอะ นั่งเล่นโทรศัพท์กันเยอะเราก็เลยเอามาออกกำลังกาย ง่ายอาจจะเป็นกระบี่กระบองอย่างที่เคยเรียนกันมาสมัยก่อน แนวประยุกต์ไปใช้แนวของเส้าหลินนิดนึง ซึ่งมันก็จะกลายเป็นวิถีของเซนอ่าเพื่อฝึก การใช้กระบี่กับธรรมชาติ เราไม่ได้สอนให้เขาไปทำร้ายใคร เราสอนให้เขาใช้อาวุธเพื่อให้มีทักษะความคล่องตัว เพื่อลดการลดแรงกระแทก เพื่อให้มีสติมีไหวพริบมีปฏิภาณในการหยิบจับไม่ตื่นตกใจง่ายๆ ฉะนั้นเด็ก กำลังวัยประมาณนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวัยที่กำลังอยากจะเรียนรู้ใฝ่หาการเรียนรู้เยอะ ฉะนั้นเราก็ให้ความรู้เขาพร้อมกับสอนธรรมะในแนววิถีธรรมชาติง่ายๆ ที่เราเรียกว่าเซนนี่แหละ นั่งอ่านั่ง คราวนี้วิธีการนั่งมาดู วิธีการนั่งแบบเซนอ่ะนั่งแบบนี้ เอาเข่าคุกเข่า แบบท่าเทพบุตรอ่าท่าเทพบุตรอ่ะนั่งอย่างนี้ เออ จะได้กำลังขา จะได้กำลังขา เอาเอาเท้าลาบลงไปหลังเท้าลาบอ่านั่นแหละนั่นแหละโอเคเอาไปหลังเท้าลาบลงเอออันนี้เป็นการนั่งแบบโหนักรบเลย ผู้กล้าซามูไร อ่าฉะนั้นนั่งอย่างนี้แล้วมันจะทำให้จิตใจเกิดความฮึกเหิม ไม่ไม่ไม่เหนื่อยท้องทำให้พอท้องไม่มีแรงมันก็จะไม่ฮึกเหิม ฉะนั้นนั่งอย่างนี้มันจะมีกำลังหน้าท้องดีอ่าฉะนั้นพอนั่งแล้วอ่านั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะฝึกมวยนะเราจะฝึกมวยกัน นวอาวุธอ่าเป็นการฝึกมวยทักษะพื้นฐานอ่าทำยังไงอย่างนี้ เอามือกำหมัดไว้กำยังไงหมัด สองเนี่ยสี่นิ้ว หนึ่งนิ้วอยู่ตรงนี้หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว อย่าให้นิ้วโผล่มาเดี๋ยวนิ้วหักอ่าเก็บนิ้วไว้ เก็บอ่าเก็บไว้เก็บไว้เนี่ยอย่าให้โผล่เห็นไหม อ่าเราหงายก่อนเราหงายก่อนอ่าเราหงายก่อนอ่าเสร็จแล้วเราค่อยๆยืดออกไปด้านหน้าอ่ายืดออกไปแล้วคว่ำมือลงอ่าดึงกลับ อ่าด้านนี้มั่งฟึบ อ่าดึงกลับ ฟึบ ดึงกลับอ่าฟึบ ดึงกลับ คราวนี้สลับกัน ฟึบอ่า อันนี้ก็จะอยู่ฝั่งข้างเอวเลยเห็นไหมเสร็จแล้วชาปุ๊บอ่าดึงกลับเชือกอ่า อ่าคราวนี้ลมหายใจหลังจากที่หมัดไปวางตรงนี้ปุ๊บเราจะต้องเป่าปากออกมาในจังหวะเดียวกันอย่างเช่นชิว ชิว อ่ามีเสียงหน่อย ชิว หมัดที่เก็บต้องหงายมือหมัดนี้คว่ำมือเห็นไหมสลับกัน <coughs> อ้าวชุบชุบ สองหมัดสองหมัดอ่ะชุบชุบ ขวาซ้ายอ่าขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวาซ้าย เข้าไปสามหมัดขวาซ้ายขวา